<laughs> นี่นะนกตัวนี้นะอยู่เหมือนไก่เลยนะ
เป็นไก่หรือเปล่ามาแฝงตัวอยู่ในนก
<laughs> นี่เลยครับเพื่อนๆบรรยากาศสะพานหินนะครับสะพานหินภูเก็ตนะ ทีนี้เรามานั่งกินส้มตำกันแล้วเราก็เหลืออาหารนะเราก็เลยโยนข้าวเหนียวให้
น่า เห็นรูปหัวใจตรงจะงอยปากมันไหม
อ๋อนู่นเหรอ
เห็นชัดไหม
เห็นอยู่ครับตัวนู้นโอ้นั่นตัวนั้นนะครับมีจะงอยปากเป็นรูปหัวใจด้วยนะแต่มันยังไม่หันมานะ มันหันไปทางนู้นอยู่ นี่นะฮะนกพิราบนะมาเรามาเที่ยวสะพานหินกันแล้วเราก็มาให้อาหารนกพิราบนะ เดี๋ยวจะลองโยนไปอีกชิ้นหนึ่งนะ โยนไปให้น้องๆอีกชิ้นหนึ่งนะ อ่ะ นู่นโยนไปให้แล้วนะ
นะจะงอยปากเป็นรูปหัวใจ ไม่เห็นชัดเลยผ่านมาฝั่งนี้
อ๋อนั่นไง จะงอยปากเป็นรูปหัวใจเลยนะตัวนี้นะ
ตรงจะงอยมันอะมีสีขาวขาวอยู่
ใช่ใช่เป็นรูปหัวใจเลยจะงอยปากมันใช่ใช่ใช่เฮ้ย
ชัดเจนเลยเป็นรูปหัวใจแบบชัดเลยอะ
เฮ้ย ใช่เลยรูปหัวใจเลยนี่
อืม
เฮ้ยจริงๆด้วยจะงอยปากเป็นรูปหัวใจจริงๆด้วยครับตัวนี้
มองออกชัด
นี่ฮะเพื่อนๆ เฮ้ยจะงอยปากเป็นรูปหัวใจจริงๆด้วยตัวนี้เออสวย
สวยกว่าเพื่อนด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ นี่นกพิราบตัวนี้นะแปลกมีจะงอยปากตรงจะงอยปากมันนะจะมีรูปหัวใจสีขาวอยู่นะ โอ้เป็นรูปหัวใจเลยอ่ะ
แล้วตรงคอก็สีแบบสีที่ว่ามันเหลือบแสงอะชัดเจนเลย
เนี่ยมีไก่ด้วยนะนี่ไก่ด้วยนะ
มัน ตอนนั้นไก่
<laughs>
ตอนนั้นไก่แฝงอยู่ในนก
นึกว่าไก่โอ้นี่ ตัวนี้นึกว่าไก่นะ นี่นะครับเพื่อนๆบรรยากาศสะพานหินภูเก็ตนะฮะ บรรยากาศตอนนี้ก็บ่ายสี่เลยบ่ายสี่กว่าแล้ว ยังไม่เย็นเท่าไหร่
ได้ยินเสียงเรือมาจากเกาะยาวอะ
ยังไม่เย็นเท่าไหร่
เห็นไหม ไทยเซ็นเตอร์
มี เรือเสียงเรือเซ็นเตอร์นี่นะฮะ น้องๆชาวนกพิราบนะฮะ มาแวะทานอาหารนะ เรามานั่ง พาเด็กๆมาดูนก <laughs> พาเด็กๆมาดูนกกันได้นะที่สะพานหินภูเก็ตนะ เอานี้นี่ยังมีอีกชิ้นหนึ่ง ยังมีอีกชิ้นหนึ่ง เอานี่ นั่นนะตัวนั้นนะที่มีจะงอยปากเป็นรูปหัวใจนะตัวนี้นี่ครับเพื่อนๆนี่
เอาอีกามาแล้วแต่มันจะไล่แล้วนะ อีกาแย่งหมดแล้ว
นกกามาแล้วครับกามาแล้วครับตัวแสบมาแล้วครับนี่นี่นี่ตัวแสบนี่ นี่นะ
เอาพออยู่ใกล้ๆเบอร์ตัวมันไม่ใช่สีดำนี่
เหรอ
ปีกหรอกอะสีดำตรงคอมันเป็นสีเทา
นี่นกกานะฮะ นกกามาแล้วนะนกกา นกกาจะมาแย่งอาหารหรือเปล่า ฮะนกกา กามาทำไม นี่นกกามาแล้ว <coughs> แรกๆน้องๆเขาก็เขินนะไม่กล้าเข้ามานะ แต่พอโยนไปให้โยนไปให้ก็มากินกันนะ เขาก็ยังมีความระแวงอยู่ นกกานะที่นี่นกกาเยอะมากเลยนะ นี่นะ กา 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 นกการ้องนะ โหตัวนี้นี่เหมือนไก่เลยนะนี่เราเป็นไก่เลยเราเป็นนกวะเนี่ยโหดูแปลกมากเลย นี่นะ นี่นะตัวนั้นนะจะจงอยปากเป็นรูปหัวใจนะยังอยู่ให้กินอยู่นะ จะงอยปากเป็นรูปหัวใจเลยนะตัวนั้น <laughs> นี่ฮะ น้องๆนกนะมากินอาหารเต็มเลยนะที่เราโยนข้าวเหนียวไปให้กินนะ เนี่ยไปแล้ว